ความเป็นมาของเทศกาลกินเจที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบครับ การกินเจนั้นเนี่ยเริ่มขึ้นมาประมาณ สี่ร้อย ปีแล้วนะครับ ตามตำนานเนี่ยเล่าว่าเกิดขึ้นในสมัยที่ชาวจีนนั้นถูกรุกรานโดยชนชาติแมนจูครับ ซึ่งชาวแมนจูนั้นเองกดขี่และพยายามทำให้คนจีนนั้นเนี่ยยอมรับวัฒนธรรมเขาครับ อย่างเช่นการโกนหัวแล้วไว้ผมหางเปียแบบชาวแมนจูแบบนี้ครับ จึงมีชาวจีนบางกลุ่มครับที่ต่อต้านชาวแมนจูนี่ครับ โดยใช้หลักธรรมเข้ามาร่วมด้วยครับ ชาวจีนกลุ่มนี้เนี่ยนุ่งขาวห่มขาวและไม่รับประทานเนื้อสัตว์นะครับ โดยมีความเชื่อว่าจะทำให้ร่างกายเข้มแข็งมากขึ้น และมีกำลังในการต่อสู้ครับ ผลสุดท้ายสู้ชาวแมนจูไม่ได้ครับ ชาวจีนกลุ่มนี้จึงต้องยอมสละชีพครับ พอถึงวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนเก้าเนี่ย ชาวจีนที่ยังคงอยู่ภายใต้การปกครองแมนจูนะครับ เขาก็พากันรำลึกถึงนักสู้กลุ่มนี้ครับ โดยพากันถือศีลกินเจนั่นเองครับ ถ้าใครอยากกินเจแบบสุขภาพดีลดน้ำหนักได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามซีรีส์กินเจของหมอแบงค์ไว้นะครับ